เบิ่งเพิ่นปอกอย่างคือสิปอกง่ายแท้ บัดเฮาปอกคือจั่งบ่ง่ายคือเพิ่นแหน่ เห็นเพิ่นปอกแล้วถากปืดถากปืดเลย เห็นแต่เพิ่นเอิ้นกันว่าผักงูเขียวผักงูเขียวอ่ะ อ้าวคือปอกยากแท้เบิ่งแหน่ เห็นเพิ่นปอกถากปืดถากปืดเลย หรือว่า หรือว่ามีดบ่คือกันบ่ คือกันนั่นล่ะ ปอกบ่ได้ปอกบ่ง่าย เห็นเพิ่นปอกคือถากง่ายแท้ถากปืดปืดเลย เฮาสิเอามาลองกินกับน้ำปลาแดกกับน้ำพริกเบิ่ง ว่ามันสิแซ่บบ่ เห็นเพิ่นเฮ็ดคือจั่ง เป็นตาแซ่บแต่เพิ่นเอามาตำส้มล่ะแหม เพิ่นตำส้มเพิ่นเอามายำแต่ แต่เฮานี่ เอามากินกับ อืม อ้าว มาหอมคือข้าวรสซองแต่ล่ะ อืมแซ่บตัวเด้อ อืม เพิ่นเอิ้นแต่ว่า ถั่วเขียวโอ้บ่แม่น งูเขียว หอมคือข้าวรสซองใส่ใบเตยนี่เด้อจ้ะ อืม เราบ่เคยกินเราก็สิหัดกินคือกันนี่แหละ แต่บางคนเพิ่นเอาไปตากแดด เอาไปทำเป็นอาหาร เก็บได้กินนานได้จ้ะ แต่เราจะเอาไปกินกับน้ำพริกปลาแดกจ้ะ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็จะเอา ลูกกระเจี๊ยบไปกินกับน้ำพริกปลาแดกคือกัน เอาไปล้างก่อนด้วยจ้า นี่จ้ะเสร็จแล้ว กินกับปลาแดกแจ่วบอง อืม แซ่บ นะ นะจ๊ะ อืม อืม ครับ แล้วก็ปลาแดกแจ่วบอง อืม บ่เคยกินกินครั้งแรกเลย หอมคือกันกับข้าวไหม้เด้อ อืม แซ่บ แค่นี้แล้วจ้ะสวัสดีจ้ะ